ไหนใครเลี้ยงน้องสุนัขไว้ในบ้านเหมือนโอยูกับบิงซูบ้างคะ บ้านนี้จะเลี้ยงน้องๆไว้ในบ้านตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ แต่ในบ้านบางทีก็อาจจะยังมีฝุ่นหรือเชื้อโรคต่างๆ เลยใช้ตัวช่วยเป็นเครื่องฟอกอากาศติดตั้งไว้ในบ้านแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้คือเครื่องฟอกอากาศ LiCC UV Air Purifier รุ่น FRESH-206 นะคะ เปิดเครื่องมาลมเย็นสบายโอยูบิงซูชอบมาก ซึ่งเครื่องนี้สามารถปรับแรงลมได้ 3 ระดับเลย สามารถเลือกเปิดปิดประจุลบและ UVC ได้ด้วยนะ ตรงกลางมีหน้าจอแสดงค่าฝุ่น PM 2.5 ด้วยค่ะ เขายังมีปุ่ม Sleep Mode ไม่รบกวนการนอนหลับ และตั้งเวลาได้สูงสุด 12 ชั่วโมงเลยค่ะ รวมถึงสามารถล็อกการทำงานและปรับเป็นโหมด auto ได้ด้วยค่ะ ที่สำคัญเขาจะมีตัวรีโมทมาให้ด้วยนะ สามารถควบคุมการทำงานของเครื่องได้ง่ายมาก ไม่ต้องลุกไปปรับเลย ซึ่งเครื่องนี้เขาจะมีระบบฟอกอากาศบริสุทธิ์ถึง 7 ขั้นตอนเลยค่ะ เปิดฝาเครื่องออกมาก็จะเจอตัวฟิลเตอร์แบบนี้ สามารถถอดเปลี่ยนเองได้ง่ายมาก ตัวฟิลเตอร์ชั้นแรกคือ Pre Filter ตัวนี้จะช่วยดักจับฝุ่นละอองขนาดใหญ่รวมถึงขนสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ เหมาะกับบ้านที่เลี้ยงน้องสุนัขมากๆ เห็นโอยูบิงซูขนเยอะแบบนี้หายห่วงเลย สำหรับฟิลเตอร์ชั้นต่อมาคือ Coal Catalyst Filter ตัวนี้จะช่วยสลายก๊าซอันตรายต่างๆ ด้านหลังจะเป็น Cellular Activated Carbon Filter ตัวนี้จะช่วยดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆ รวมถึงควันและสารเคมีด้วยค่ะ ซึ่งการเลี้ยงน้องสุนัขไว้ในบ้านก็อาจจะมีกลิ่นอับได้บ้าง ซึ่งตัวนี้ก็ช่วยมากๆเลยค่ะ ชั้นต่อมาจะเป็น Antibacterial Cotton Filter ตัวนี้จะช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ชั้นสุดท้ายคือ HEPA Filter ชั้นนี้จะช่วยกรองฝุ่น PM 2.5 รวมถึงเชื้อโรคที่มีอนุภาคเล็กถึง 0.3 ไมครอนด้วยค่ะ เขายังมี UVC ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลดเชื้อโรคต่างๆ และ Negative Ionizer ปล่อยประจุลบช่วยทำให้อากาศบริสุทธิ์ค่ะ บริเวณด้านข้างตัวเครื่องเขาจะมีกล่องสำหรับใส่น้ำมันหอมระเหย สามารถเลือกกลิ่นได้ตามความชอบเลยค่ะสำหรับเครื่องฟอกอากาศตัวนี้เขายังเป็นเกรดการแพทย์และรับประกันนานถึง 2 ปีเลย ใครที่เลี้ยงน้องสุนัขไว้ในบ้านแนะนำมีติดบ้านไว้แบบนี้เลยค่ะ เปิดใช้ไว้ทุกวันก็สบายใจหายห่วง น้องๆก็มีสุขภาพดีไม่ป่วยง่ายเลย